สวัสดีค่ะ ชุดสรุปวิเคราะห์ตัวเลขของหวยลาวนะคะ ประจำงวดวันที่ 12 ตุลาคม 2563 ชุดนี้นะคะ เป็นชุดสรุปที่นำมาจากตัวเลขเด่นในการคำนวณที่เรามีนะคะ แล้วก็จับชุดตัวเลขให้เลยนะคะ โดยในชุดนี้จะไม่มีการแสดงวิธีการคำนวณตัวเลขนะคะ ก็ดึงสูตรออกมาให้แล้วก็จับรวมตัวเลขแยกมานะคะ สำหรับใครที่เคยติดตามชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะได้ตัวเลขที่ค่อนข้างมาก แต่ว่าตัวเลขค่อนข้างครบนะคะ ใครที่ไม่ตามชุด 4 ตัว 3 ตัวเลขวิ่งนะคะ ก็สามารถเอามาใช้ กลับมาใช้ชุดนี้ได้เลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดสรุปรวมที่รวมเลขไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอย้อนกลับไปงวดวันที่ 8 ตุลาคมนะคะ สถิติชุดนี้ที่เราลงให้เมื่องวดที่แล้วเป็นเลข 12780 ตัวเลขที่ออกนะคะก็คือตัวเลข 1786 ได้เลข 4 ตัวนะคะ นี่คือผลรางวัลเป็น 1786 ตัวเลขที่เราให้นะคะ เป็นไปตามคาด ตัวเลขในวงกลมไม่มานะคะ มีตัวเลขที่โดน 3 ตัวเลยนะคะ คือเลข 1 เลข 7 เลข 8 นะคะ แต่ด้วยความที่ 3 ตัวท้ายมันไม่ได้ออก 178 นะคะ 178 ตัวนี้ไม่ออก ไปออกเป็น 786 ซึ่งในการสรุปรอบที่แล้วเราไม่มี 6 ให้นะคะ แต่มี 3 ตัว เพราะฉะนั้น ได้แค่ 17 ตัวเดียวนะคะ ถึงจะเข้า 3 ตัวเนาะ แต่ก็ไม่มี 6 ซะ 1 ตัวก็พลาดเลยนะคะสำหรับตัวตรง 3 ตัวก็ไม่โดนนะคะ เพราะว่า 3 ตัวเราไม่มี 6 ให้ เป็นอันว่าในรอบนี้นะคะ ตัวเลขวงกลมสีขาวเลขเด่นสุดของเราไม่เข้านะคะ ไปเข้าเลขรอบๆนะคะ เลขเด่นตัวรอง ใครที่ตามก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับชุดนี้ตัวเลขมันจะมากหน่อยนะ แต่ว่าจะเข้าบ่อยนะคะเราบอกเลยชุดนี้ มาดูในรอบนี้นะคะ ในรอบนี้มีตัวเลขที่จับมาเหมือนเดิมนะคะที่ 5 ตัว เหมือนเดิม ตัวเลขตัวกลางนะคะ คือเลข 2 นะ เหมือนงวดที่แล้วเลยเนาะเลขตัวกลางก็ได้เลข 2 นะคะ เราว่าไปตามสูตรนะ ตัวนี้เป็นการคำนวณล้วนๆเลยนะคะ ในรอบหลังๆ เพราะว่าตัวเลขกำลังวันเราไม่ได้จับให้นะคะ ไม่ได้เข้าไปดูแล้วก็มาหลุดบ่อย เพราะฉะนั้นเราก็เลยอ้างอิงจากการคำนวณเป็นหลักนะคะ ตัวที่2นะคะเป็นเลข6ตัวที่3นะคะเป็นเลข5เลข9ค่ะแล้วก็เลข1เห็นเลข1นะคะก็จะได้ตัวเลขจาก5ตัวนะคะได้2 6 5 9 1นะคะ5ตัวจับชุด2ตัวบนล่างนะคะบอกไว้ก่อนว่าชุดนี้ตัวเลขมันจะเยอะนะคะแต่ว่าก็จะค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยนะไม่ได้เข้าทุกงวดเนาะแต่แบบ3งวด4งวดเข้า3งวดก็ถือว่ามาได้ที่ดีแล้วนะคะชุด2ตัวนะคะโดยปกติเราจะจับให้ที่10ชุดนะคะก็จะเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาตัดตัวเลขกันนะคะสรุปก่อนเลยชุด3ตัวนะคะเราคัดให้โดยปกติชุดนี้ถ้าใครเอาไปจับเองนะชอบตัวไหนลองจับดูได้นะคะอ้างอิงอาจจะอ้างอิงจากเลขปักหลักที่เราปักให้นะคะตามนี้หรือจะลองเอาไปปักเองก็ได้เพราะว่าในหลายๆรอบตัวเลขเข้า3ตัวตรงแต่ว่าเราไม่ได้จับชุดนั้นให้นะคะมันเสียดายนะแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเราคัดมาให้หลายรอบนะคะคัดเอาจากตัว10กว่าชุดเนี่ยออกไปแล้วก็ตัดเอาเฉพาะตัวที่มีความน่าจะเป็นนะคะมาให้ชุดตัวเลข4ตัวเราจับมาให้ที่3ชุดนะคะในแต่ละงวดก็พยายามที่จะคัดให้มันเหลือน้อยเพราะเข้าใจว่าชุด4ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ทุนทรัพย์สูงมากนะคะเราก็เลยพยายามที่จะคัดเอาตัวที่มันเด่นๆมาให้เลยนะคะได้ตัวเลขตามนี้นะคะเดี๋ยวมาตัดตัวเลขกันใครที่ถือเคสว่าเอ๊ะเลข2ตรงกลางเลขในวงกลมสีขาวให้หลายครั้งนะคะเราจำได้ว่าครั้งก่อนเป็นเลข7เนาะอันนั้นก็เข้าไปงวดล่าสุดให้เลข2เลข2ไม่มานะคะไปเข้าเลขตำแหน่งสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าแทนนะคะบางงวดก็เป็นเลขตรงกลางจับกับเลขลายล้อมนะคะบางงวดก็ตรงกลางก็ไม่เข้าไปเข้าเลขแบบนี้บางทีก็เป็นแนวทะแยงก็มีนะคะก็แล้วแต่ดวงเนาะเราคำนวณจากตัวเลขเป็นหลักนะคะก็ว่ากันไปตามสูตร อย่างในรอบนี้ตัวเลขเด่นสุดของเราเป็นเลข2นะคะ 26 เนี่ยมาใกล้เคียงกันเลยนะคะ 26 เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าใครจะจับก็เน้นไปที่ตัวเลข 62 ตัวนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเราแนะนำเราก็จะเน้นตัวที่มันมี 2 ประกอบก็คือ 62 12 29 25 นะคะ ตัวนี้แต่ถ้าเกิดใครที่จะกลัวเหมือนงวดที่แล้ว ตัดเอาตัวที่มันมี 2 ออกนะคะ มันก็จะเหลืออีกประมาณ 6 ชุดนะคะ ก็จะมี 19 16 15 96 95 65 นะคะ 1 2 3 4 5 6 ชุดนะคะ จะเป็นชุดที่มันไม่มี 2 แต่ถ้าเกิดใครที่จะตามชุดนี้ก็เน้นชุดที่มันมี 2 เป็นหลักก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนชุด 3 ตัวนะคะ ในรอบนี้เราจับมาให้ที่ 4 ตัวนะคะ แต่ขอแถมชุดหนึ่ง ชุดนี้รู้สึกไม่ใช่นะคะ เป็นเลข 2 นะ 2 9 5 รู้สึกจะเขียนตกไปนะคะ ก็จะไปตรงกับเลขของชุด 4 ตัวพอดีเลยนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ก็คือที่เราชอบจะเป็นตัวนี้เลย 295 กับ 526 นะคะ ที่เป็นตัวเลขเน้นมี 2 ชุด เพราะฉะนั้นชุด 4 ตัวนะคะ เน้นไปที่ตัวนี้มีตัวเลขครบนะคะ ทั้ง 25 526 แล้วก็มี 9 ก็จะเป็นผสมแล้วเนี่ย จะได้เป็น 6 2 9 5 ชุดเดียวนะคะ อย่างถ้าเกิดใครที่กลัวว่างวดที่แล้วมีเลข 1 ไปแล้ว แต่อย่าลืมนะคะ หวยลาวไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะคะ มาติดต่อกันได้มากสุดเนี่ยที่เราเจอคือตัวเลขซ้ำกัน 5 งวดเจอมาแล้วนะคะ งวดที่แล้วมีเลข 1 กับเลข 6 มีโอกาสมาได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตัวเลขว่าเคยมาแล้วอาจจะไม่มาอีกนะคะ มันจะไม่เหมือนหวยไทยนะ หวยไทยเนี่ยตัวเลขที่เคยมาแล้วน้อยครั้งที่จะตามมานะคะ เต็มที่ติดต่อกัน 2 งวด 3 งวดนี้ไม่เห็นเลยนะคะ แต่หวยลาวเกิดขึ้นบ่อยมากที่ตัวเลขออกงวดที่แล้ว งวดนี้ตามมาออกอีกนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ ก็ฝากไว้วันที่ 12 นะคะ หวยลาววันจันทร์สำหรับใครที่ติดตามชุดนี้ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จบแล้ว สวัสดีค่ะ